361อันนี้360นะซึ่งการตรวจสอบนะย่านโอห์มมันก็จะเหมือนกัน นะตรวจสอบอะไรได้บ้าง นะครับ
ไม่ไหวพี่
ดูนะ
เฮ้ย ตามสบาย อัดคลิปไว้ก็ดี
หนึ่งก็คือดูนะ วัดโอห์ม คูณ1คูณ10คูณ 10K เนี่ยอันนี้ตรวจสอบเพราะฉะนั้นสังเกตนะ360จะมีตัวอีกหนึ่งตัวตัวที่7ที่เขียนเอาไว้อะ เป็นสีแดงไหมครับ นี่คือ continuity
อ๋อ
โอเคนะ continuity นะบางรุ่นมีนะถ้ามี continuity จะมีหลอดไฟสีแดงตรงนี้
ไฟสีแดงตรงมุม
เห็นยัง
อ๋อไม่มี
ถ้าไม่มีหลอดไม่มีแต่มันจะมี buzzer แทน
เสื้อเนี่ย
เข้าใจไหมฮะถ้าไม่มีหลอดไฟตรงนี้มันจะเป็น
อ๋อบัฟ
buzzer
มีเสียง
คือตัวที่มีเสียง
มีเสียง
เอาไฟ มีนี่ไงไฟ
อันนี้ซื้อมาแล้วใช่ไหม
ยังครับ
โอเค
อันนี้ของอาจารย์
เนี่ย
เห็นไหมใน continuity
เนี่ยมีที่
นะครับ
ติดไฟติดไฟเพิ่ม
เดี๋ยวสายเสียบดู
ติดไฟเพิ่มพี่บอกไม่ถึง
นะการตรวจสอบนะครับว่าแต่ละตำแหน่งเราใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับ
ไม่ ซื้อใหม่เนาะอีกอันหนึ่ง 300
ย่านแรกเป็นย่านที่ใช้เยอะสุดและใช้ทุกวิชาด้วย
อืม
โอเคนะ ครับดูที่สองรุ่นนี้อันนี้360นี่361นะ360ไม่มี continuity เห็นไหมตัวนี้ ไม่มีหลอดไฟไง
มี buzzer เหรอ
นะตัวนี้ก็ไม่มีตัว buzzer ด้วยนะ
ใช่
ถึงบอกว่าตัวนี้แพงกว่า ตัวนี้ของแท้สองตัวเลยนะ
อืม
เนี่ยตัวนี้ 2,000 ปลายเลย
อ๋ออันนี้แพงตายเลยเหรอ
เนี่ยแพงกว่านะครับอันนี้ถูกกว่า
2,000 เหมือนกัน
ของแท้เหมือนกัน
คือของญี่ปุ่นแท้เลยปะคะ
มีนะไม่เจแปนด้านหลังนะครับ
Made in Japan โอเค
แต่2,000เหมือนกัน
เห็นไหมเนี่ยนะฮะ
อืม
โตเกียวนะเห็นไหมนี่มีใบ cer
อันนี้ดูคน
อันนี้2,000กว่าอันนี้2,000
ตัวนี้ 2,000 นิดๆอันนี้ 2,000 ปลาย
อันนี้มีไฟ
โอ้ย
โอเค
อันนี้หลายขวดเลยพี่
เห็นไหม อ๋อนี่ที่ซื้อมาใหม่ใช่ไหม
ไม่รู้ก็เห็นวางอยู่เนี่ย
นี่ของ ท่านภาคกลางวัน โอเคนะมาดูนะครับ ตำแหน่งโอห์ม ตัวนี้เพิ่มขึ้นมานะครับ continuity ใช้ทำอะไร continuity ไว้สำหรับการตรวจสอบ
โอมต่อเนื่อง
ปรับมาที่ continuity ดูนะถ้าตัวไหนที่มันไม่ขาด เห็นไหม เราวัดกลางคืนเนี่ยมองแค่หลอดไฟ ถ้าหลอดไฟติดก็แสดงว่า นะไม่ขาดฟิวไม่ขาด
อืม
เห็นนะ
ตี
นี่นะ
ต่อเนื่อง
จับไม่หรอ
แต่ซึ่งรุ่นที่เป็น360มันจะไม่มี
จับทางเดียว
ไม่ได้ไม่มีแล้ว
นะเวลาแตะนะมันจะขึ้นแค่เข็มไหมนะ
อืม
นะครับมาโอเคนะมาดู2ตัวนี้ว่าทำไมตัวนี้มันแพงกว่า เพราะตัวนี้สามารถวัด Schottky ไดโอดได้วัดไดโอดไมโครเวฟได้ไอ้ตัวนี้วัดไม่ได้ โอเคนะ
ที่เดียว
ก่อนอื่นมาดูว่า ตำแหน่งโอห์มจะเป็นตำแหน่งที่เอาไฟจากในเครื่องออก นี่นะ ตอนนี้ไฟจากเครื่องมาข้างนอกนะครับเราจะดูว่ามิเตอร์ตัวนี้ มีไฟอยู่ในเครื่องกี่โวลต์ การวัดไฟเราจะวัดย่านโอห์ม ย่านโอห์มจะเป็นย่านที่เอาไฟในเครื่องออกมาส่วนย่านอื่นเอาไฟจากภายนอกเข้าเครื่อง นะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะวัดไฟว่าย่านโอห์มเนี่ยออกไฟมาเท่าไหร่เราก็ปรับไปที่คูณหนึ่ง แล้วเอามิเตอร์อีกหนึ่งตัว นะดิจิตอลก็ได้ นะครับ แล้วมาวัดไฟออกดูว่ามันออกมาเท่าไหร่ ดูนะอันนี้รุ่น360เนี่ยวัดไฟออกมาเลยว่าเท่าไหร่นะครับ
บวกบวกลบลบใช่ไหมคะ
ใช่สับขั้วได้ดิจิตอลนะครับ
อ๋อก็ได้
โวลต์โวลต์โวลต์ดิจิตอลดิจิตอลมิเตอร์
ตำแหน่งคูณหนึ่ง คูณหนึ่งไฟมันไม่ออก เสียบผิดสายตัวนี้ โอเค เห็นไหมตอนนี้แสดงว่า
0.276
โลแบต
อ๋อ
เพราะไฟต้องออกมาไม่ต่ำกว่า3โวลต์
445 2 คู่
3 โมง
ตัวนี้นะเห็นไหม
อ๋ออ๋ออ๋อ
นี่คือการเช็คไฟของย่านคูณหนึ่ง นะเพราะถ้าต่ำกว่า3โวลต์เราจะไม่สามารถปรับ0โอห์ม adjust ได้ให้เข็มตรงศูนย์ขวามือได้
พี่เอา blue มาเช็คเลยพี่ของพี่
ไม่มีไม่มี
blue
นะเช็คได้เลยนะมิเตอร์แต่ตัวใช้ไฟเท่าไหร่นะครับนี่คือการเช็คโวลต์ในย่านโอห์ม
เอานี้มาเช็ค
เห็นไหมเนี่ยออกมาแค่นี้ 2.76 เพราะย่านนี้มันใช้ถ่าน 2A 2 ก้อนต่อซีรีส์กัน
อืม
ดูนะคูณหนึ่งนะ เนี่ยไฟมาแค่นี้ นะครับ ต่อไป นะครับ มาดูที่เป็น361บ้าง มี361นะ นี่361เราจะวัดไฟออกมาเหมือนกันว่าออกมาเท่าไหร่ นะครับ
264 นี่ของพี่กับพี่นี่ของจริง
เห็นไหมนี่ไฟที่ออกมาเห็นไหมเกือบ3 โวลต์
อันนี้ของจีน
เกือบ
อืม
โอเคนะ
2.95
นี่คือการตรวจสอบไฟในเครื่อง ว่ามาถึง3มาถ้ามาถึงแล้วเปลี่ยนแบตเตอรี่ นะครับเพราะตรงนี้ เราปรับ BCV No เนี่ยมันจะไม่สามารถปรับให้ศูนย์ตรงกลางได้เช่นกันถ้าฐานอ่อน นูเนี่ยปรับมันจะไม่ถึง นะครับเนี่ยถ้าเราปรับมาที่นูนั่นนะ เวลาศูนย์จัดเนี่ยนะครับ เนี่ยนะมันจะนะ มันจะไม่ถึงศูนย์ดีเห็นไหม
มันวัดไม่ได้
คุณหนึ่งพี่
เห็นไหม สีส้มเห็นไหมครับ
ครับ
ย่านโวยัง
นูอยู่สีส้มนะตัวนี้
ย่านโว
นูอยู่สีอะไร
สีฟ้า
สีฟ้า
นี่ดี
เออ
โอเคนะครับนี่เวลาที่เราปรับค่า
มันไม่ได้กดเลย
ดูนะตอนนี้คูณหนึ่งเหมือนกันเลยนะ
แอนพี่
เอ้าเหรอ
พี่โทษนะ
เนี่ยคูณหนึ่งเหมือนกัน
อ๋อโอเค
คูณหนึ่ง
นะครับต่อไป ดูนะครับปรับไปที่คูณ10
พอละ
เต็ม
เห็นไหม
เต็ม
ทานออนพี่
เออ
สอง
ไฟจะไม่เปลี่ยนตัวนี้อยู่ตัวนี้อยู่นะอยู่ 361 อยู่นะ
3 โวลต์เหลือแค่ 1.5 พี่ ฐานก้อนเล็กที่น้อย
ใช่
อ่อนพี่ต้องกลับก้อนเล็กให้ติดลบ
นี่ 361 อยู่ตัวนี้
เออ
หมด
คูณ10ไฟเท่าเดิมเห็นไหม
สีดำไปแดง
เนี่ยไฟเท่าเดิมนะคูณ
ไปแดง
10 ต่อไป
ไปดำ
คูณ100เปลี่ยนไหม เห็นไหมไฟเท่าเดิม นะครับต่อไปคูณ 1K
ไหนพี่
เห็นป่ะ นี่คือไฟที่ออกมาในการตรวจสอบค่าชิ้นงานถึงบอกว่าย่านโอห์มจะเป็นย่านที่ไฟจากในเครื่องออก เพียงแต่ว่าออกมาว่าถ้าออกมากี่โวลต์
ขวาพี่ นี่ นี่บวกนี่บวก
นะครับนี่ออกมาเท่าไหร่
สีแดง
ต่อไป
สีแดง
คูณ 10K
อันนี้สีดำ
ออกมาเท่าไหร่ครับ
นี่เต็ม
เต็ม
ของพี่เต็ม เต็ม
อืม
มี 10K
ไปย่าน 10K พี่ดู 10K อันนี้จะผ่านทั้งหมดไป 10K 10K
เจ็ด
10K
10K พี่สุดพี่
อ๋อ 10K
7.82แล้วอาจารย์
ออกเท่าไหร่ 7.8
7.2
หายไปกี่โวลต์
ผ่านสี่เหลี่ยมที่อ่อนหมด
อ๋อ
มันต้อง10มันต้อง 12
ยิ่งมันเท่าไหร่
หายไป5โวลต์นะ
5 โวลต์
10K นี่
9บวก 9บวก 3
อ๋อเออ
ครับ
โอ้
แสดงว่า
12 ผ่านสี่เหลี่ยมที่อ่อน
โอเค
361ใช้ไฟ12โวลต์
แต่ผ่านก้อนเล็กที่เต็ม
อืม
มีถ่าน 2 ชุดตัวนี้
ผ่าน 9โวลต์ที่อ่อน
9 โวลต์ก้อนหนึ่ง
มันได้แค่ 7ไง
ใช่มี9โวลต์ 1 มี3 โวลต์
9โวลต์อันหนึ่งที่อ่อน
1.5 อีก2 รวมกันก็คือย่านสูงสุดของโอห์ม
ผ่าน 9 โวลต์ มัน สองก้อนอยู่ ในนี้ สี่ผ่านสี่เหลี่ยม
อืม
แสดงว่าตัวถ่านก็ต้องเปลี่ยนถ่านก้อนสี่เหลี่ยม
9 โวลต์ 8โวลต์เนี่ยพี่
เนี่ยถ่านก้อนสี่เหลี่ยม
ผ่านก้อนสี่เหลี่ยมที่อ่อน
นะอ่อนแล้ว
มันต้อง12
แต่ว่า อ๋อ
แล้วถ่านก้อนสี่เหลี่ยมหายไปเท่าไหร่ล่ะ
ต้องบวก3
โอเค
นี่เหลือแค่8
โวลต์กว่า
อ๋อเข้าใจละ
หายไปหนึ่งกว่า
มันใช้คนละหน้าที่
เมื่อกี้มันเก้า
เห็นไหม
9ใช่ไหม
ประมาณ 1.5
ทำไมต้องวัด
ตอนนี้ถ่านก้อนสี่เหลี่ยม
ป่ะ
ทำไมต้องวัด
นะครับ
10K
10K มันสูงสูง
7.8 ลบด้วย
ผ่านทั้งหมด ผ่านทั้งหมด
12 โวลต์นะคะ
อ่า
2.9
3 ไม่เหลือเท่าไหร่
2.9 นั่นคือฐานสี่เหลี่ยมที่เหลือ
แต่ว่าผ่านสี่เหลี่ยมของพี่น้อย
อืม
ดังนั้นต้องเล็กที่วัดที่หนึ่งต้อง
ทำไม
ใช่ไหม
คูณหนึ่ง
ต้องเอามาลบ 2.9เลย
3 โวลต์มันเต็ม
ใช่ไง
ผ่านเล็ก
ถึงจะรู้ว่ามันหายไปเท่าไหร่
เล็กที่มันเต็มไง
มันก็เหลืออ๋อเหลือ 5หายไป
อืม
นะเพราะถ้าปรับไปสูงสุดเนี่ยมันจะต้องมาที่12โวลต์3บวก9
5
อ่า สีแดง
ตัวนี้ต้องเปลี่ยนฐานก้อนสี่เหลี่ยม
อ่า
แต่ฐานที่เป็น
3 โวลต์
อืมแต่
2ก้อน 1.5 ยังพอใช้งานได้
เอาผ่าน12 โวลต์ น้อย
ขอบคุณนะ
ใช้ได้หรือไม่ได้เราต้องมาเทสดู ว่าเราสามารถปรับตรงศูนย์ได้ไหมในตำแหน่งคูณ
อยู่
ไม่มัน
1
มันไม่มีครับ
ดูนะคูณ1ปรับได้แน่นอนแสดงว่า 3.9 ยังใช้งานได้อยู่เห็นป่ะ
เป็นหาเนี่ย
คูณ1ใช้งานได้
อืม
นะส่วนตัวนี้คูณ1ดูนะครับ ใช้งานได้ไหม
ไม่ถึงนะ
ปรับสุดแล้วเนี่ยเห็นป่ะ
ไม่ได้
ไม่ถึงศูนย์ของโอห์ม
ฐานอ่อน
นี่จบเลย นะเพราะตรงนี้ใช้ไฟ 12 โวลต์ นี่นะ มี 1.52 มี9 โวลต์อีก1ก้อน เพราะการตรวจสอบไฟว่าใน มิเตอร์มีถ่านกี่โวลต์ เราสามารถปรับโอห์ม maximum แล้ววัดโวลต์ได้เลย แต่พอโอห์มสูงสุดเนี่ยมาจะเอาแบต2ชุดมารวมกัน โอเคนะมันจะได้ไฟออกมาไม่ต่ำกว่า12โอเคนะแต่เวลาที่วัดไฟอ่อนหรือเปล่าเราก็ใช้คูณ1โอเคนะอยากรู้ว่า ไอ้ไฟ9โวลต์หายไปเท่าไหร่ก็เอา สูงสุดตัวนี้เห็นไหม ออกมาเท่าไหร่ล่ะ โวลต์ที่ออกมา ลบกับ ไฟตำแหน่งคูณ1นั่นคือส่วนที่หายไป ใช่ไหมฮะแต่นี้มันหายไป5โวลต์เลยนะไอ้9โวลต์เนี่ย แต่ว่าที่เราวัดค่า
อ๋อดีนะครับจริง
ใช่ไง
อ๋อ
คูณ 10K ไง
จุดมาลบ2.1เหลือก็คือหายไปถูกไหมครับ
เพราะตอนนี้ 1.5 ยังได้อยู่เข้าใจป่ะเพราะปรับศูนย์ได้ไง เหลือแค่นี้
มีแค่7โวลต์
ไหนเออ
เห็นป่ะ
หายไปมาที่
7โวลต์จาก12
ใช่เพราะนี้เรามารวมเอา 3.9 มารวมนะ มันถึงได้7ไง เห็นไหม เพราะตัวนี้จะต้องได้12โวลต์ เนี่ยนะได้12โวลต์แล้วตามสี่เหลี่ยมตรงนี้